ดีค่ะ ท่านที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ย่อมเป็นดวงของท่านอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานจักรวาล พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนดวงให้มาเจอค่ะ ลองฟังดูนะคะว่ามีเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะคะ อาจารย์ขอเลือกไพ่มา5ใบนะคะ พลังงานไพ่ใบที่1ค่ะ ไพ่บอกว่าท่านจะสามารถประคับประคองหรือ balance ตัวเองไปถึงจุดเป้าหมายที่ต้องการได้นะคะ ท่านไม่ได้ร่วงหล่นจาก อะไรอะที่มันเป็นความเสี่ยงพอสมควรเป็นความท้าทายในชีวิต ที่ท่านมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะต้องทำให้ได้ และท่านก็ทำมันสำเร็จค่ะ นี่คือผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับมันนะคะ ผลประโยชน์นั้นอาจจะมีการแลกเปลี่ยนก็ได้ แต่แลกเปลี่ยนแล้วมันคุ้มค่าค่ะนะคะ ใบถัดไปค่ะท่านจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุน หรือท่านจะได้คู่ครองที่รักกันดูแลกัน นะคะไปจนแก่เฒ่าไปด้วยกันได้เลยนะคะ ในระหว่างทางแน่นอนล่ะค่ะมันอาจจะมีปัญหาบ้าง ความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนรัก แต่การหันหลังให้กันการไปสนใจในสิ่งที่ตัวเองสนใจก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะคนเราสามารถมุ่งมั่นกับสิ่งที่ตัวเองทำเมื่อทำสำเร็จก็หันหน้ามาคุยกันไม่ได้แปลว่าคนสองคนจะต้องแยกทางกันเสมอไปมันแค่ไปสนใจในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแค่นั้นเองนะคะอาจารย์ไม่ได้แปลว่า คุณกับคนรักจะเลิกกันนะคะ ใบสุดท้ายค่ะว้าวคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะโอ้โห เงินมหาศาลก็ได้นะประเมินค่าไม่ได้ก็ได้ไม่ว่าจะเงินจากความสามารถที่คุณทำลงไปคุณได้รับผลตอบแทนเงินจากคนอุปถัมภ์ก็ได้คู่ครองคนรักผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้เงินจาก การลงทุนอะไรสักอย่างก็ได้นะคะ เล่นหุ้น หรือเสี่ยงโชคก็ได้นะผู้ใหญ่ให้ก็ได้นะคะนี่คือดวงคุณที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาภายในเร็ววันนี้คุณกดยอมรับน้อมรับคุณจะได้รับสิ่งนั้นค่ะขอให้โชคดีค่ะ